อันนี้นะวันนี้เราจะมาลองขนมอันนี้อะไรคะทอดไข่ดาว
ใช่ทอดไข่ดาวเลี้ยงซอเห็นใน TikTok ที่เขาแบบกินมันน่าอร่อยมาก
หรอจริงๆหรอนี่เห็นใน TikTok เหรอคะอ่ะทำยังไง
ใช่ เขาต้องแบบ
เอานี้ใส่ก่อน
ทำ ใช่
เอามีช่วยแกะไหม
โอเค
โอเคค่ะ
แล้วก็เอาไข่ดาวอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบ
โอเค อ่ะแป๊บหนึ่งนะอ่ะ
กิน อย่างเงี้ย
นี่อันนี้เป็นอันนี้เราก็ใส่
มันก็จะมีแบบเสียงแบบเหมือนทอดไข่ดาวจริงๆเลย
ชื่อโอเคเดี๋ยวแกะเหมือนแกะไข่ดาวให้นะนี่เป็นคนทอดนะคะ
มันจะ ใช่ มันจะเป็นแบบเสียงไข่ดาวเลย
โอ้ my god มันมีน้ำอ่ะ
ใช่อ่ะ เห็นไหม
โอ้ย
ได้ยินเสียงไหม ทีนี้เล่นอย่างเงี้ยทอดอ่ะ
แล้วกินยังไงอ่ะยกกระทะขึ้นมากระทะยกกระทะ ดีๆระวังเอาใส่หมดเลยเลยระวังเลอะเสื้อนะคะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
โอ้ยไหนได้ไหมเนี่ย
น้ำมันแบบอร่อยมาก
หรออันนะระวัง โอ้ย มองกล้องหน่อยมองกล้องพูดไม่ได้พูดไม่ได้มองกล้องหน่อย อุ้ยน้ำมันยังร้อนอยู่เลย
อือหือ
กินน้ำมันได้ไหมเนี่ย
อืม
พอแล้วนะ ไปแบ่งนานากินบ้างดีกว่าไหม โอ้โอ้ กินแม้กระทั่งน้ำมันทอดไข่ดาว บายบาย <laughs>